สวัสดีจ้า วันนี้มีแนวทางฮานอยของวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ มาฝากนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูของวันที่ 31 ตุลาก่อนเนาะ ตุลาคมเนาะ มาดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ให้รูด 3 กับรูด 4 นะคะ ทุกคน มาดูว่า 3 กับ 4 ตัวรูดของเรามาหน่อยไหนบ้างนะ มากาชาด 3 และ 4 เลยนะ แล้วก็มาพิเศษ 4 บน 4 ล่างนะคะ แล้วก็มาที่ มาอะไรอีก ไม่มาแล้วนะคะ มา 2 หน่อยบนล่างนะคะ ก็อย่างที่แม่หมอให้พิจารณานะคะ ถ้าพิจารณาก็คือพิเศษ กับปกตินะคะ มันก็มาพิเศษบนล่างเลยเนาะ เมื่อวานนี้มาพิเศษนะคะ ส่วน มาพิเศษแล้วก็มากาชาดเนาะ ส่วน ตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะของเรานะคะ 31 36 38 นะ 36 ของเรามาที่ 836 แล้วนะทุกคนมา 836 เลยนะ แต่ของเรามาที่ 36 เนาะ นี่เห็นไหม มันก็ เคยจับคู่มานะคะ 36 นะคะ กา ไม่ใช่สิเฉพาะกิจนะคะ เฉพาะกิจเขียนไว้ดูเป็นสถิตินะ กิจบนนะคะ ส่วน 41 43 48 นะคะ 41 43 แล้วก็ 48 48 84 ของเรามาให้อยู่ใน 3 หน่อยอยู่นะ มาที่เราวงกลมให้อยู่นะ มาพิเศษเลยนะคะทุกคน มาพิเศษ บนนะคะ เขียนให้ดูไว้เป็นสถิติเนาะ แล้วก็อีกตัวกันมาดูตัวกันของเราดีกว่า 304 นะคะ 30 34 40 นะคะก็ตัดเล่นนะคะ ก็จะได้ที่ 0440 มา 2 น้อยเลยนะคะ มาคู่นี้เลยนะคะ ก็คือ 04 ที่พิเศษ ล่าง แล้วก็ 40 ที่ กาชาดล่างนะ จ๊ะ ส่วน 374 ไม่มานะคะ 374มาสิมา 37 เห็นไหม37 ของเรานี่ไง บอกตัดเล่นนี่ไง ถ้าใครแต่ต้องดูก่อนนะว่าน้อยแรกมันมาหรือยัง ถ้าไม่ชอบเล่นเฉพาะกิจกาชาดนะ ต้องดูว่ามันมาหรือยังนะคะ กาชาด บนนะคะ 37 นะ ส่วน 354 มีมาไหมนะคะ 35 34 54 ไม่มีนะคะ ก็ถือว่าของเราอย่างน้อยก็เข้า3หน่อยให้เรานะคะที่คนชอบกันนะคะ ก็ถือว่าถ้าใครเลือกถูกนะคะถ้าใครฟังจบก็อาจจะเข้าใจในสิ่งที่แม่หมอพยายามจะอธิบายทุกคนได้ฟังแล้วก็นำไปเป็นแนวทางเนาะวันนี้เราก็มาดูกันดีกว่าว่า วันที่1เราจะได้ เลขตัวไหนมาเป็นแนวทางไปดูกันเลยจ้า มาจ้ามาดูแนวทางของวันที่1นะคะเดือน11แล้วนะพฤศจิกายนนะคะ68นะคะ เป็นฮานอยรวมนะคะตั้งแต่เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ VIP มานะจ๊ะ ถ้าใครมาชอบ เฉพาะกิจกาชาดเราก็ต้องดูก่อนเนาะว่ามันมาหรือยังนะคะ ความเสี่ยงก็จะได้น้อยลงนะถ้ามาแล้วก็ความเสี่ยงอาจจะสูงขึ้นนะคะ เพราะของเราก็ไม่ค่อยหลุดนะ สองหน่วยแรกนะคะ ตัวรูดนะคะวันนี้ให้รูดที่ 2แล้วก็รูด3นะคะ ให้เด่นนะคะ มาดูให้เด่นอะไรนะคะ วันนี้ให้เด่นที่21 23 25นะคะ ตัวรอง31 35แล้วก็38นะทุกคน นะคะ มาดูตัวกันนะคะที่เหลือจะเป็นตัวกันนะคะ ถ้าใครชอบตัวกันอย่าลืมตัดเล่นนะ273นะคะ แล้วก็ ให้ที่928แล้วกันนะคะทุกคน วันนี้เบิ้ล33ให้เบิ้ล33แล้วก็88นะ ให้เบิ้ล33กับ88นะคะเพราะมีเลขเบิ้ลมานะคะ ก็ สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ใคร เข้ามาชมแล้วก็ ฟังให้ตั้งแต่ต้นจนจบนะก็จะเข้าใจวิธีแนวทางของ แม่หมอเนาะ ก็วันนี้นะคะคู่เลขที่ เด่นมานะคะจะเอาแต่คู่เลขที่เด่นมานะคะก็คือ คู่นี้นะคะ ใครชอบเหมือนแม่หมอก็ตามเนาะนะใครชอบตัวเจาะตัวรูดนะคะรูดหมายถึงตั้งแต่21ถึง29แล้วก็31ถึง39นะหลัก2หลัก3ก็คือทั้งหมดนะคะเรียกว่าตัวรูดเนาะส่วนตัว เจาะนะคะใครจะเลือกเอาแค่ที่แม่หมอชอบก็ได้หรือจะเลือกคู่อื่นก็ได้หรือทั้งหมดก็ได้นะคะไม่จำเป็นนะคะต้องซื้อทั้งตัวรูดตัวเด่นตัวเจาะนะคะ พยายามฟังตั้งแต่ต้นจบจะเข้าใจในสิ่งแม่หมอพยายามสื่อนะคะพยายาม อธิบายทุกคนเข้าใจนะคะส่วนตัวกันนะคะก็คือเป็นเลข27กับ73แต่จับมาเป็น3ตัวให้นะคะอย่า ตัวกันก็มีสิทธิ์มาได้นะเคยมาแล้ว3ตัวตรง3ตัวโต๊ดนะคะทุกคนก็928นะคะก็เป็น922889เนี่ยใครจะตัด3ตัวก็ได้หรือ2ตัวก็ได้นะคะแล้วแต่คนชอบก็3388เนาะ ใครชอบ22ก็22ไปนะคะทุกคนในวันนี้นะคะวันนี้ก็นะคะใครที่เข้ามาชมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็ขออวยพรทุกคนนะคะเฮงๆปังๆรับโชครับทรัพย์นะคะได้มากได้น้อยขอให้ได้ตามบุญตามกุศลที่คนได้ทำมา วันนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีและสวัสดีจ้า